โอ้ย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 
วิธีดับร้อน
วิธีดับร้อนเอาเอา
เดี๋ยวจะบอกให้
มายังไงเนี่ย มายังไงสาขาไหนครับเนี่ย สาขาไหนเนี่ยโอ้ยมาแรงเนี่ย
ถ้าเครื่องร้อนมากก็ดับก็ดับวิธีดับร้อนดับไม่ยาก
กัดไว้กัดไว้หมากัดไว้ไอ้หลงกัดไว้
กัดแล้วครับไม่กัด
กัดได้ด้วยกัดกัดสายไหม
ไอ้หลงไม่กัดดอกไอ้หลง
ตายแล้วครับไม่กัดแล้วครับ
กัดมาเทพไหม
ไม่กัดครับไม่กัดครับ พอป๋าเทพเขาแต่งงานหมู่สิบสองเขาเมามาครับ ป๋าเทพเขาเมามาจากบ้านตะเล่นครับ
เอาพันหน่วยตายนี่สาม
ป๋าเทพใช่ไหมป๋าเทพ
ครับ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 
เด็กหน่อยมากองเอเล่อยู่นี่หมดเลยนี่เด็กหน่อยเนาะ
ทางก็พูดมากพูดมาก
อืม เด็กหน่อย
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เอา
เออกระดับร้อนกระดับร้อน
อะไรล่ะ
กระดับร้อนครับ มันมีกัดนะครับ
เอาหมากัดเทพด้วย
มีกัดนะครับ มีกัดนะครับ
กัดเทพนี่ไอ้หลง
มีกัดแล้วมันเห่าเฉย
พอตั้งเลยกัดด้วยพี่
มีกัดแล้วครับมันรู้ครับ หมารู้ภาษาคือคนนี่เขาคนเร็วคือหมานี่เนาะครับ
อุ้ย
ครับ
ไอ้พี่จ๋ายอมรับกลับบ้านเลย
ครับโชคดีนะครับ See you again Happy New Year ครับภาษาฝรั่งครับ
ไอ้นัวไอ้นัว เดี๋ยวรถกูขอมาด้วย
ทำไมมัน
อยากเจอคนเก่งนะตีกันนะ
ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมลูกพี่ครับ ขอบคุณมากครับ
ไอ้นั่นสอนไอ้พอเทพด้วย
ครับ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 
จับไม่ได้ ให้มันคนตีนะลูกพ่วงออกเด้อเอาตัวใจหัวเด้อ
ช่วยดูช่วยช่วยจูงรถออกให้ตาได้ได้เขาขับเข้ามาแรงเขาออกไม่ได้
ว้ายปล่อยไปเดี๋ยว
เออ
ปล่อยเอาลูกพ่วงออกเด้อ
ครับเอาเอารถออกไปดูครับ
เข้ามาเข้าได้ออกไม่ได้โดนกระทืบเลย
หาออกไปเลย
นั่นแหละพี่เชิงละต่อยเลย
เอาลอง
ไม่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 ลงเฟซไม่ลง
ถามคนหรือถามรถ
มันอายเขา
ละเสาก็ละเสาออก มันเกะกะบอลจอดรถถูกไหมเนี่ย
เอาออกนะ รถแรงเนาะ
ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรักมืดบอดเห็นยอดทำกินมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองอสอ ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลก